ใช่เขามี สองร้อย
น้ำแข็งไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแม่แกนับตังค์อยู่ แป๊บนึงแป๊บนึง ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาท เอาไหนด้วย เป็น สี่สิบห้า
น้ำม่วง น้ำม่วงแฟนต้า น้ำม่วงแฟนต้าพะนะ มาพี่น้องมา แดดร่มลมตกแล้ว ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที โอ้ ห้าโมงกว่าแล้วพี่น้องค่ะ แดดร่มลมตก ห้าโมงกว่าแล้ว แผนกขนก็ลงแล้ว เวทีก็ได้ครึ่ง ครึ่งครึ่งไปแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จ พี่น้องมาเย็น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  เขียวน้ำแดงน้ำม่วง เปล่า โอ้ ตาลายลายตา สิบ่ได้เอาดอสติอะไรเอาดอ เอาดอเอาดอ น้ำแดงน้ำม่วงโอ้ย ใครอยู่มื้อนี้มันเป็นเดินโรงเรียน ก็สิบ่ไงปานใด กว้างขวางดีบ่คับบ่แคบคือบ้านเมื่อคืนนี่ บ้านเมื่อคืนมันคับแคบ ซุมเด็กน้อยก็ถึงเวลาลงขนก็ทำงานตามหน้าที่ คันมาฮอดเว็นกลางวันน่ะเป็นตาหลิโตนเขา บ่ได้มีหม้องนอนเนาะมันร้อน ลางคนก็ไปนอนเลาะโรงเรียน ไปนอนเลาะร่มเลาะเงาไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิต ของหมอลำ ศิลปิน นักแสดง แดนเซอร์ เป็นตาหลิโตนลางเที่ยก็ดาย บางครั้งก็น่าสงสาร ยามมื้อแลงมาก็ม่วนก็ห่าว ยามมื้อเช้ามาก็พอปานไก่ตกฟาก เฮ็ดตอเซาะแตแซะยาม ยามมื้อเช้ามา ยามมื้อ ยามมื้อแลงว่าซั้น ปานนางฟ้าเทวดาก็บ่ปาน ห่าวว่าซั้น ถ้วนถ้วน เพิ่นถูกไฟแสงสีได้ยินเสียงดนตรี บัดยามมื้อเช้ามาพบเฮ็ดตอซ้ออยู่พอปานไก่ตกฟากว่ะ <laughs> เมื่อยก็เมื่อย ยามม่วนก็ม่วนเนาะ อืม เอา มันเป็นธรรมดา ธรรมชาติของ อั่น หมอลำ ศิลปิน แดนเซอร์ เฮ็ดจั่งใด ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแต่เก่าเพิ่นว่าเต้นกินรำกินชีวิตของหมอลำ เต้นกินรำกิน ซุมื้อเพิ่นก็ให้โอกาสเราอยู่ดอก ให้เราได้มีโอกาสหาอยู่หากินเอา ก็ส่วนหลาย เบิ่งแล้วก็ให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูด ช่องครัวลำเพลิน ของคุณนายแม่สุภาพหน่อยเด้อค่ะเด้อ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า